สวัสดีครับ วันนี้พี่จะมาเฉลยข้อสอบ 9 วิชาสามัญปี 64 นะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข้อแรก ข้อแรกเขาบอกว่า สมมุติว่ารถยนต์ยี่ห้อหนึ่ง มีราคาลดลงปีละ 20% ของปีก่อนหน้า แล้วเขาให้มาว่าถ้าเกิดกลางปี 64 เนี่ย รถยนต์ยี่ห้อนี้มีราคา 1 ล้านบาท คำถามคือปีไหนที่รถยนต์คันนี้จะมีราคาต่ำกว่า 400,000 บาท เป็นปีแรก โอเค ก่อนที่เราจะมาทำข้อนี้นะครับ เราต้องรู้ก่อนว่า ราคารถที่ลดลง 20% เนี่ย มันคืออะไร สมมุติว่าพี่ให้สินค้าชิ้นหนึ่งเนี่ย มีราคาเริ่มต้นคือ 100 บาทนะครับ เป็นปีแรก ปีที่2เนี่ย ลดลง 20% ถูกไหมครับ ลดลง 20% ก็หมายความว่ามันก็จะเหลือ 80% ถูกไหมครับ เหลือ 80% ของปีก่อนหน้า โอเคนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเราได้ความรู้ตรงนี้ละ เรานำความรู้ตรงนี้เนี่ย มาทำข้อแรกกัน โอเค เขาบอกว่าเริ่มต้น พี่กำหนดให้ตรงนี้เป็นปีนะครับ ปี 64 65 66 อะไรก็ว่าไป ส่วนตรงนี้เป็นราคานะครับ ราคา 1 ล้านบาทเนี่ย พี่ขอเขียนเป็น 10 กำลัง 6 เพื่อให้มันเข้าใจง่ายๆ ให้มันไม่เปลืองเนื้อที่นะครับ ปี 64 เนี่ย ราคา 1 ล้านบาท ปี 65 เนี่ย ก็คือ 80% ของปีก่อนหน้า ก็เป็นอะไรครับ 80 ส่วน 100 คูณกับปีก่อนหน้า ปีก่อนหน้าก็คือ 10 กำลัง 6 ก็คือ 1 ล้านบาท โอเคนะครับ ปี 65 ก็จะเป็นราคาเท่าไหร่ครับ 10 กำลัง 2 ตัด 10 กำลัง 6 เป็น 10 กำลัง 4 ก็เป็น 800,000 บาท ซึ่งมันก็ยังราคาไม่ต่ำกว่า 400,000 ถูกไหมครับ มันยังราคาสูงมาอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องคิดต่อครับ อันนี้ไม่ใช่ ปี 65 ไม่ใช่ เราคิดต่อปี 66 ครับ ปี 66 นะครับ ปี 66 เนี่ย มันก็ลดลงจากปีก่อนหน้า 20% แสดงว่าปี 66 ก็เหลือ 80% คูณปีก่อนหน้า ปีก่อนหน้าคือเท่าไหร่ครับ เราคิดมาแล้ว 800,000 โอเคนะ 800,000 เนี่ย พี่ขอเขียนเป็น 800,000 ไปเลยก็ได้ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค 0 2 ตัวตัด 0 2 ตัว 8 8 64 0 4 ตัว 1 2 3 4 ก็เป็น 640,000 ซึ่ง 640,000 ครับ มันก็ยังไม่ต่ำกว่า 400,000 อยู่ดี เพราะฉะนั้นปี 66 เนี่ยก็ไม่ใช่ ก็ผิด เรามาคิดต่อปี 67 นะครับ ปี 67 ปี 67 เนี่ยก็ลดลง 20% ของปีก่อนหน้า ก็คือปี 67 เนี่ยจะเหลือ 80% ของปีก่อนหน้า 80 ส่วน 100 คูณกับปีก่อนหน้าคือเท่าไหร่ครับ 640,000 นะครับ 640,000 แล้วก็เขียนไป ปึ๊บ ตัด ปึ๊บ ปึ๊บ 64คูณ8ได้อะไรครับ8 4 32 8 6 48 4 9 50 51ก็เป็น 512,000 นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ เพราะว่ามันก็ยังสูงกว่า 400,000 อยู่ เพราะฉะนั้นปี 67 เนี่ยก็ผิดนะครับ ต่อไปเรามาคิดปี 68 ต่อ ปี 68 ต่อ นะครับ ปี 68 ก็ลดลง 20% ของปีก่อนหน้าอีก เพราะฉะนั้นปี 68 ก็เป็น 80% ของปีก่อนหน้า ก็คือ 80 ส่วน 100 คูณกับปีก่อนหน้าคือ 512,000 นะครับ โอเค เราก็ตัดโชะ โชะ 512 คูณกับ 80 0 0 8 2 16 8 1 8 9 8 5 40 ก็เป็น 409600 ซึ่งมันก็ยังสูงกว่า 400,000 อยู่ เพราะฉะนั้นปี 68 ก็ผิดครับ เรามาคิดต่อปี 69 ปี 69 เนี่ยดูจากแนวโน้มมันน่าจะใช่แล้ว แต่ว่าเราอย่าเพิ่ง ตัดสินใจด่วนตัดสินใจไป เราลองมาคิดก่อน ก็เป็น 80% ของปีก่อนหน้า ปึ๊บปึ๊บคูณกับ 409,600 โอเค ศูนย์ตัดโชะโชะ 409,000 เอ้ย 4,096 คูณกับ 80 ปึ๊บ 8 8 6 48 8 9 72 เป็น 76 8 4 32 โอเค เราก็ได้แล้วว่า ปี 69 เนี่ย ราคา 327,680 ซึ่ง มันน้อยกว่า 400,000 เป็นปีแรก เพราะนั้นถูกครับ ก็ตอบปี 69 ได้เลย เป็นช้อยข้อที่ 4 ครับ โอเค ขอบคุณครับ